ภูมิครับ
การให้เริ่มการ มีจัดการกำนิ่งเลย
ครับ
มันโอนได้ละมันจะไปคืบละ
<laughs> ทอทหารอดทนตกนะ
มัน ตึงคานตึงคืบนี่
มาภูมิมา
แอะแอะแอะ
มาหาปอนนี่แล้ว
มาเร็วมาเร็ว
ไอ้ภูมิครับ
เนี่ยลูก
มามามาเร็วมาเร็ว <laughs> ทอทหารอดทนละ
มา มาได้หนังเก้าอี้แล้วลำบากเลยกินข้าวนะ อู้อู้
<laughs> ทอทหารอดทนครับ
เห็นโทรศัพท์ไม่ได้
เงียนแหละเงียนแหละ เงียนและเก่งเก่งเก่งขนาดเลยเอ้ย
โอนได้ละค่ะ โอนได้ละ
17 มีนา 63ครับ
พรุ่งนี้จะว้าย
พรุ่งนี้ก็จะ10 เดือนแล้วครับไอ้ภูมิ